สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงแสงไทยราชนะคะ และคลิปนี้เนี่ยเราจะพามาชมกับรถเก๋งราคาถูกอย่างตัว Honda City ที่เป็นรุ่นแบรนด์ตลาดยอดฮิตยอดนิยมใช้งานเลย คันนี้รุ่น 1.5S ปี 2009 เกียร์ออโต้นะคะผู้ชมคะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าราคาถูกมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 219,000 บาท วันนี้รับส่วนลดกันไปเลย เหลือเพียงแค่ 178,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมนะคะสำหรับตัวนี้นะจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราพาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับตัวภายนอกบอดี้รถนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินสีเดิมๆมาจากโรงงานเลย ไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานใดๆทั้งสิ้น ตัวล้อคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กซีรีส์อย่าง 195/60 ขอบ 15 นิ้วนั่นเองนะคะ ไม่มีคดไม่มีดุ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวกระจกมองข้างรุ่นแบบปรับไฟฟ้ากันอีกด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ กระจกนะของเขาเดิม Honda ทุกบานเลยนะคะคุณผู้ชม ด้านบนหลังคาสีเดิมๆไม่เคยสาสีไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวซอกนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้ได้เป็นซอกนะคะ สีแบบเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆนะคะ รับประกันเลยว่าตัวรถนี้นะสภาพสวยมากๆค่ะ ภายในก็จะได้เป็นสี two-tone นะคุณผู้ชมขาคอนโซลสวยเนียนกริบไม่มีรอยขีดรอยข่วน ได้เป็นตัวหน้าจอ touch screen เครื่องเล่นเดิมนะคะ ที่มาพร้อมกับเจ้าของเดิมคือแบบติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ DVD CD เชื่อมต่อได้นะ แล้วก็เป็นระบบแอร์แบบ manual ด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะสำหรับภายในตัวเบาะคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเบาะพรมเบาะผ้า ลายกราฟิกเดิมๆมาจากโรงงานกันเลย ตัวนี้จะเป็นภายในโทนสีเบจนะคุณผู้ชมขามันก็จะดูกว้างๆโปร่งๆสบายตานะคะ รู้สึกว่าภายในแบบไม่อึดอัดแออัดนะคะ เพราะว่าเป็นโทนสว่างนั่นเองนะตัวนี้นั่งกันแบบสบายเลยคุณผู้ชมค่ะพรมหลังคาสวยนะ ไม่มีคราบรอยเจิมหรือว่ารอยยันมานะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมๆด้วย ไม่มีร่องรอยแตกหรือว่ารอยร้าวแต่อย่างใดนะตัวนี้นะคะมีตัวถาดรองท้ายนะคะ เป็นของ City ตรงรุ่นมาให้สวยๆพร้อมใช้งานกันเลย อันนี้ภายในคือกว้างนะคุณผู้ชมจุของกันได้แบบเยอะนะคะร่องรอยจากการใช้งานก็ถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ซอกสีเม็ดอาร์ครอยดอทเดิม หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นฝากระโปรงท้ายแบบเดิมๆเลยนะคะ รับประกันว่าบอดี้ของเรารถสวยมากคุณผู้ชมค่ะไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฝั่งคนขับตัวนี้นะคะ ก็สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคัน มาพร้อมกับภายในนะคะ ซอกแห้งๆสีเดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยพ่นซอกทำสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น เม็ดอาร์ครอยดอทเนี่ยนะคะ ก็คือเดิมมาจากโรงงานแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตัวรถนะคะ ภายในคันนี้หัวน็อตเดิม ไม่มีรอยขันน็อตมาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคันปรับออโต้ฝั่งคนขับ และเป็นตัวกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆมาให้นะคะคุณผู้ชมคะพวงมาลัยเนี่ยนะคะก็คือแบบเป็น power ด้วยนะแล้วก็ภายในของตัวเบาะตัวรถไม่มีฉีกไม่มีขาดแน่นอน เดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะที่เครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะได้เป็นตัว Honda i-VTEC 4 สูบ 16 วาล์วเครื่องเบนซินล้วนๆไม่เคยติดตั้งแก๊สเลยนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมจากโรงงาน การันตีโครงสร้างตัวรถนะคะ ฝากระโปรงหน้าแบบเดิมๆบางๆกันมาแบบนี้ สติกเกอร์โรงงานนี้ก็อยู่ครบกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะลดเหลือเพียงแค่ 178,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะติดต่อกระปุกเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 098 980 7503 หรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะสาวกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ